เจอคุณตา คุณตาเก็บละมุด ละมุดเต็มต้นเลย คุณตาอายุกี่ปีแล้วคะ
แปดสิบสามแล้วครับ
ตัวใดก็ค่ะ
แปดสิบสามครับ
โอ้คุณตาอายุแปดสิบสามยังแข็งแรงอยู่เนาะ อ๋อตะกร้อนี่คุณตาทำเองไหม
อันนี้ครับ
ตะกร้อนี่ทำเองก็ค่ะ
อันนี้ก็ทำเองครับ
โอ้คุณตาทำตะกร้อเองขอชมหน่อยนะคะ อ๋อ ไหนไหนมันมันทำยังไงคุณตา
นี่นี่นะครับ
อ๋อ คุณตาทำที่เก็บละมุดเองเก่งจังเลย
ครับ
โอ้
การฝีมือได้ทำได้ทุกอย่างบ้านหลังนี้ก็ทำได้คนเดียวนะ
อ๋อคุณตาบอกบ้านหลังนี้คุณตาก็สร้างเอง
อ่า ทำคนเดียว
โอ้เก่งจังเลยตอนเป็นหนุ่มเหรอคะคุณตาสร้างเองอะค่ะ
อันนี้ ก็เมื่อสาวสองอายุสาวสองแล้วครับเนี่ย
อ๋อคุณตาบอกว่าตอนอายุยี่สิบ
อ่าสี่เจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบกว่าปีโอ้ ค่ะดูละมุดเต็มต้นเลย นี่ละมุดเต็มต้นอันนี้เก็บได้กี่ลูกแล้วค่ะ นี่ที่คุณตาเก็บไว้อันนี้คุณตาก็สานเองใช่ไหมคะ อันนี้คุณตาสานเองก่อ
ครับ แล้วก็สานเองครับ
อ๋อที่ อ๋อนี่คุณตาก็สานเองนะคะ โอ้ดูละมุดคุณตา โอ้
แมทอินแมทอินทำเอง
ละมุด อ๋อทำเองทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูคุณตาเก็บ ละมุด คุณตาอายุเจ็ดสิบสามยังมีความสุขแข็งแรงอยู่เนาะ โอ้เห็นแล้วมีความสุขไปด้วยเลยค่ะนี่คุณตาจะเทใส่ในนี้ โอ้ ได้เยอะเลยขอบคุณนะคะคุณตา
สนุกดีครับนะ
อ๋อสนุกด้วยเนาะคุณตาเนาะ อ๋อ คุณตาแล้วคุณตาดูยังไงว่าลูกมันแก่แล้ว อ๋อคุณตารู้เหรอคะ
ลูกมันโตแล้วครับ
อ๋อเอาเลือกเอาลูกโตๆ
อ่า ทำลูกอันนี้ครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้มันจะสุกใกล้สุกละ
ลุกแล้วเนี่ย อ่ะจับเอาไปสักสักอันนี้
อ๋อนุ่มนะอ๋อนี่กินได้เลย
กินได้ละ
อันนี้แบบกินได้เลยนะคะคุณตาเก่งมากเลย อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณตาแค่นี้ก็ขอบพระคุณนะคะ